ออกมานาครับ 8 โมง สวยเลยล่ะ สิมาเอากล้วยแล้วก็หดต้นไม้ พรุ่งนี้จะเดินทาง เผาขยะจักหน่อยครับ เดี๋ยวมันสิลามขึ้นเถียง อ๋อ ไหม้จั่งใดเนาะ เดี๋ยวรดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวจะตัดกล้วย รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วครับผม นู่นแหละ สงกรานต์นู่นแหละ เจอกันใหม่ ดูแลตัวเองดีๆ เพราะว่าไม่มีคนรดน้ำนะครับ คือแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ของเขา เราไม่ได้อยู่บ้าน นี่ก็เกือบไม่รอด แต่ก็ไม่แน่ครับ ไม่รู้จะถึงสงกรานต์หรือเปล่าต้นเนี้ย พวกนี้รอดแล้วแหละเนี่ยเจ้าอม มะขามผมเนี่ย มะขาม2 ปี นี่นะครับมะขาม2 ปี ต้นใหญ่ สูงเท่าต้นมะพร้าวแล้ว เหลือตัดกล้วย แล้วก็เฝ้าระวังนี่ไฟมันจะขึ้น ไหม้ต้นไม้ เวลากระเพาะมามันก็ลามหมดเลยดิ เราไม่มีคนอยู่ดูแล มันก็ไม่เหลือ เดี๋ยวขึ้นต้นไม้เราหมด เนี่ยต้นเนี่ยปีที่แล้วเกือบไม่รอดมะพร้าว นี่ก็สงสัยจะเป็นโรคไฟ เขาเรียกอย่างโบ เพียไฟกินใบมัน ใบแห้ง รู้จะรอดหรือเปล่า ต้นนู้นนะโอเค รอดแล้ว เดี๋ยวตัดกล้วยครับผมสายแล้วหิวข้าวแล้ว เอาลูกใหญ่ๆ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ลูกเล็กๆเดี๋ยวตัดกล้วยก่อนครับ ไปครับผมเรียบร้อยแล้วได้กล้วย2 เครือ มัดใส่สอบปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เข้าบ้าน ลมเย็นดีครับ นี่กำลังสิออกปวกกินครับ สรุปแล้วปวกกิน กินลำต้นมันเรายังไม่ฉีดดีวะ เนี่ยครับ รูเบลเลอร์เลย ต้องเอาอัน ยาฉีดปลวกมาใส่ พาย่างเบิ่งรอบๆ อีกจักหน่อย เพราะว่ามื้อแลงบ่ได้ออกมาแล้ว มื้อนี้ก็มีบุญล้อมข้าวอีกมื้อหนึ่ง ช่วงบ่ายๆ จะพาไปเที่ยวตลาดกลางดงกาฬสินธุ์ ไปหาเบิ่งของป่า ผมอยากได้แมงแคงครับ เอามาตำน้ำพริก มันสิหอมคือแมงดา มะม่วงเบา นี่เอามาปลูกวางอัน ออกมาหว่านปุ๋ยก่อนเกี่ยวข้าว ออกดอกแล้ว แมงอะไรเนี่ย แมงกินูน แมงกินูน อ้าว บ่บินบ่ ไป ปีหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงเด้อข้าวนี่ ผมใช้เวลาในการเดินทางกันแต่ละเที่ยวก็เที่ยวละหมื่น ปีหนึ่งก็กลับบ้านสี่ห้าเทื่อพุ้นเนาะ ก็เอาเงินมาเที่ยวค่ากลับบ้าน ปีละ 5-6 หมื่น บางเทื่อก็อาจถึงแสนนะครับ บ่ได้ถามแม่บ้านเบิ่ง ปีใหม่นี่ก็ 20,000 30,000 บ่เหลือ ไปครับ เข้าบ้าน ต่อไปมันก็จะยืนทนแดดทนฝนอยู่นี่แหละ ต้นไม้ ต้นใดรอดแล้วก็คือรอดนั่นแหละ ต้นไม้ไม่รอด ต้นไหนไม่รอดก็ตุย เนี่ย ส้มนี่รอดแล้วนี่ มะม่วงผมนี่ก็รอดแล้ว อาจสิสายพันธุ์เดียวกันกับตัวบน ต้นนี้ ไปเอาสามฤดูมามันบ่มี หมด สามฤดูเนี่ยมันเกิดตลอดนะครับ กินเปรี้ยวก็ได้ กินสุกก็ได้ กินสุกก็หวาน สามฤดู ต้นนี้สงสัยสิออกดอกอีกแล้วนี่เห็นบ่ หัวมันจุดปูดจิตปีดอยู่นี่ สงสัยจะออกดอก ไปครับ เข้าบ้านหิวข้าวแล้ว 3 โมงกว่าแล้ว สิ 4 โมงแล้วมั้งเนี่ย